นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 186 ดาวช่วยชีวิต ชิเชียว เธอพาเอชโพดำไปก่อน ฉันจะไปช่วยพวกนั้นขัดขวางมัน เมื่อได้ยินเสียงระเบิดที่ดังออกมาจากด้านหลัง อีกทั้งยังใกล้เข้ามาเรื่อยๆอีกด้วย ฮากาโฮะก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นก็วางตัวลั่วที่ยังมึนงงลงเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า พวกเธอรีบไปเถอะ ฉันขวางมันเอาไว้ได้ไม่นานหรอก การหนีตายและการต่อสู้ในคืนนี้ ไม่เพียงแต่จะทำให้ตัวลั่วได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัส จนเสียแขนไปข้างหนึ่งเท่านั้น อีกทั้งยังทำให้ฮากาโฮะเหนื่อยล้า ส่งผลให้ศักยภาพลดลงอีกด้วย ดังนั้นในเวลานี้ เขาจึงไม่กล้ารับประกันว่า ตัวเองจะยื้อเวลามังกรกระดูกตัวนั้นไปได้อีกนานแค่ไหน ไม่ได้ ฉันเป็นหัวหน้าในภารกิจครั้งนี้ คนที่อยู่คือฉันที่ต้องรั้งท้ายขบวน เมื่อได้ยินคำพูดของฮากาโฮะ ใบหน้าของชิเชียวก็ซีดเผือดลง หลังจากนั้นก็กัดฟันกรอดแล้วพูดขึ้นว่า ในนามของผู้นำ ฉันขอออกคำสั่งให้นายพาพวกเขาออกไปจากที่นี่ ไม่อย่างนั้น เลวไหล เธอเป็นผู้หญิง ฉันเป็นผู้ชาย ตอนนี้ทำไมต้องทิ้งเธอไว้ด้วย เมื่อฮากาโฮะได้ยินจึงได้ด่าทอออกมาด้วยความโกรธเคือง ฉันขอพูดหน่อย ผู้หญิงบ้าอย่างเธอต้องการแข่งกับฉันนักใช่ไหม ตอนนี้เธอ ฉันต้องการแข่งขัน ใครใช้ให้ผู้ชายกระตุ้งกระติ้งอย่างนายคนนี้ชอบไม่พูดออกมา แล้วแกล้งทำเป็นโกรธฉันกันล่ะ นายคิดว่านายยังเป็นเด็กนักเรียนหรือไง ถึงได้ชอบดึงเปียของคนนั้นน่ะ แต่ทว่ายังไม่ทันรอให้ฮากาโฮะพูดจบ ดวงตาคู่นั้นของชิเชียวก็มีน้ำตาเอ่อล้นออกมา นายไม่พูด ต้องการให้ผู้หญิงเป็นคนเอ่ยปากก่อนใช่ไหม เธอ เมื่อได้ยินคำพูดของชิเชียว ฮากาโฮะก็อึ้งงันไปทันที นายไม่รู้ว่า นายอะขี้เหร่มากขนาดไหน หยาบคายมากขนาดไหน ทำให้เกลียดมากขนาดไหน ฉันไม่รู้ว่าทำไมถึงได้ชอบนาย หรือเป็นเพราะนายเอาชีวิตของตัวเองมาปกป้องฉันครั้งแล้วครั้งเล่า สิ่งที่ฉันรู้เพียงอย่างเดียวก็คือ ครั้งนี้ฉันไม่สามารถทิ้งนายให้ไปคนเดียวได้ ไม่อย่างนั้นหากนายตาย ชีวิตของฉันอยู่ไปก็ไร้ความหมาย ชิเชียวจึงได้ตัดบทสนทนาของฮากาโฮะขึ้นมา จากนั้นก็กัดฟันกรอด รอดก็รอดด้วยกัน ตายก็ตายด้วยกัน อันยี่ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการสารภาพของชิเชียว ฮากาโฮะก็สั่นเทาไป จากนั้นก็ตะโกนชื่อของชิเชียว เขาแอบรักเธอมาโดยตลอด ดังนั้นเขาจึงได้ฝึกฝนบำเพ็ญอย่างเพียรพยายามทำให้ตัวเองแปลเปลี่ยนเป็นแข็งแกร่งมากขึ้นเพื่อมาปกป้องเธอ แต่ในเวลาเดียวกัน เขากลับน้อยเนื้อต่ำใจกับรูปร่างหน้าตาของตัวเอง ดังนั้นจึงไม่กล้าสารภาพมาโดยตลอด นึกไม่ถึงว่าชีเชียวก็ชอบตัวเองอย่างคาดไม่ถึงเช่นกัน ในเวลานี้ ในใจของฮากาโฮะได้เกิดร้อยล้านความรู้สึก ดีใจเพราะชิเชียวก็มีความรู้สึกดีๆให้แก่เขา แต่วันนี้พวกเขากลับต้องมาเผชิญหน้ากับความตาย หรือว่าวันนี้เขากับชิเชียวจะต้องตายด้วยกันที่นี่แล้ว เขาตายไม่น่าเป็นห่วง แต่ชิเชียวล่ะ คู่รักตายอย่างมีความสุข พวกนายทั้งสองคนยังระแวงกลัวว่าจะตายอย่างไม่มีความสุขอีกเหรอ แต่ในตอนนั้นเอง ตัวลัวที่สลบไปนานก็ได้ลืมตาขึ้นมาอย่างฉับพลัน จากนั้นก็ส่งเสียงอันแหบพร่าออกมา แล้วก็เรื่องคู่รักของพวกนายทั้งสองคนน่ะช่างมันก่อนเถอะ ถ้าทิ้งคนพิการอย่างฉันไว้บนพื้น พวกนายจะเชื่อหรือไม่ว่าฉันจะไปฟ้องร้องสมาคมคนพิการน่ะ เมื่อได้ยินคำพูดของตัวลัว ใบหน้าของฮากาโฮะและชิเชียวก็แสดงสีหน้าลำบากใจออกมาในทันที รู้งี้ไปเรียกน้องแมลงสาบมาก็ดี ถ้ามีเขาอยู่ด้วยก็คงจะไม่ถูกหัวกะโหลกแตกตัวนี้บรังแกแบบนี้หรอก เมื่อมองไปยังแขนขวาที่ขาดของตัวเอง ตัวลัวก็ได้แต่แสดงสีหน้าลำบากใจออกมา จากนั้นก็ถอนหายใจออกมายาวๆ บริษัทที่เกรียงไกร แค่กองกำลังปลายแถวของน้องแมลงสาบก็ยังเทียบไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้าไม่ใช่ปลายแถวหรอกนะ ฮะ นายจะบอกว่าในละแวกนี้ยังมีผู้แข็งแกร่งที่นายรู้จักอีกหรอ เมื่อได้ยินคำพูดของตัวลัว ชิเชียวก็แสดงสีหน้ามีความหวังขึ้นมาในทันที แข็งแกร่งก็พอได้ เพียงแต่ว่าอยู่ในละแวกนี้ไหมฉันก็ไม่รู้ ฉันสลบไปนานขนาดนั้น จะไปรู้ได้ยังไงว่าพวกนายกำลังพาฉันไปที่ไหนอะ ตัวลัวส่ายหน้า แล้วเปลี่ยนอากัปกิริยาในท่าทางสบายและนอนราบลงไปบนพื้น ในเวลานี้ ไม่ว่าตัวลั่วหรือฮากาโฮะ พวกเขาต่างก็ไม่อยากหนีอีกแล้ว เพราะพวกเขารู้ว่าตอนนี้สภาพของพวกเขาหนีไปก็ไร้ประโยชน์ ไม่สู้เก็บแรงเฮือกสุดท้ายไว้ไม่ดีกว่าหรอ แต่ในตอนนั้นเอง หลังจากที่เกิดเสียงระเบิดดังขึ้น ต้นไม้หลายต้นก็ถูกกระแทกจนโค่นลง กระจัดกระจายไปทั่วทิศทาง พร้อมกับร่างของมังกรกระดูกขนาดใหญ่ ได้ปรากฏขึ้นในสายตาของตัวลั่วและคนอื่นๆอีกครั้ง มันมาแล้ว เมื่อเห็นมังกรกระดูกปรากฏตัว ในตาของตัวลั่วก็ฉายแววเคร่งขรึมลง เตรียมพร้อมต่อสู้ต่อไป แต่อาการบาดเจ็บของเขานั้นหนักหนาสาหัสมากเกินไป และเสียเลือดไปเป็นจำนวนมากด้วย รักษาให้มีชีวิตรอดได้ก็ถือว่าไม่เลวแล้ว ดังนั้นในเวลานี้ เขาที่เพิ่งเคลื่อนไหวได้ไม่นาน ความเจ็บปวดและอาการมึนงงอย่างรุนแรง ก็ทะลักเข้ามาราวกับสายน้ำ ทำให้เขาอดที่จะกระอักเลือดสดและล้มตัวลงไปนอนอีกครั้งไม่ได้ ครั้งนี้ เขาทำไม่ได้แล้วจริงๆ ไป และในเวลาเดียวกัน ฮากาโฮะและคนอื่นๆก็ทยอยกันลงมือ สู้ตายด้วยพลังสุดท้ายที่มี เข้าต่อสู้กับมังกรกระดูกตัวนั้น แต่ก็ไม่เป็นผล ภายใต้ศักยภาพที่ห่างกันอย่างสิ้นเชิง ไม่นานฮากาโฮะและคนอื่นๆ ก็ถูกเจ้ามังกรโครงกระดูกตัวนี้โจมตีจนลอยละลิ้วออกไป ไม่มีแม้แต่แรงจะต้านทานได้ หลังจากที่กวาดฮากาโฮะและคนอื่นจนลอยละลิ้วออกไปแล้วเจ้ามังกรโครงกระดูกก็ส่งเสียงคำรามออกมาอีกครั้ง จากนั้นก็อ้าปากกว้างแล้วพุ่งตรงไปทางตัวลั่วที่นอนอยู่บนพื้นอย่างไร้เรี่ยวแรงในสนามการต่อสู้ หมายจะกัดกลืนกินทันที ในเวลานี้มันตระหนักได้ว่า ในที่แห่งนี้มีเพียงคำสั่งเดียว นั่นก็คือฆ่าตัวลั่ว น้องแมลงสาบ ฉันตายไปนายก็ไม่มีวันรู้ด้วยซ้ำ คาดว่าหลังจากนี้ เทศกาลตรุษศาสตร์เทศกาลเชงเม้ง คงไม่มีใครมาเคารพหลุมศพฉันอย่างแน่นอน ในขณะที่มองไปยังปากขนาดใหญ่ที่พุ่งเข้ามาหมายจะกลืนกิน ตัวลัวก็ได้แต่ทอดถอนใจอยู่ในใจ หลับตาลงทั้งสองข้าง แต่ในตอนนั้นเอง เสียงแหวกอากาศอย่างรุนแรงก็ดังขึ้นมาอย่างฉับพลัน วินาทีต่อจากนั้นก็เกิดเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างรุนแรง ความเจ็บปวดที่คาดการไว้กลับไม่ได้คืบคลานเข้ามาใกล้แต่อย่างใด ตัวลัวลืมตาขึ้นมาอย่างฉับพลัน แต่กลับเห็นเจ้ามังกรโครงกระดูกโซเซถอยหลังไป 2-3 ก้าวอย่างฉับพลัน ส่วนบนพื้นดินที่อยู่ไม่ไกลนัก ก็เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ถูกโค่นล้มลงไปต้นหนึ่ง มีคนมาช่วยพวกเขา ตัวลัว หลังจากนั้น เสียงอันคุ้นเคยก็ดังเข้ามาในหูของตัวลั่วอย่างฉับพลัน ประคองตัวไว้ ในชั่วพริบตาเดียว ลำแสงสีขาวอันนุ่มนวลก็สาดส่องลงมาจากฟากฟ้าผสานเข้าไปในร่างกายของตัวลั่ว หลังจากที่ลำแสงสีขาวผสานเข้าไปแล้วอาการบาดเจ็บบนร่างกายของตัวลั่วก็ค่อยๆทุเลาลง อาการมึนงงและความเจ็บปวดที่ทะลักเข้ามาดังคลื่นทะเลอย่างไม่มีที่สิ้นสุดก็หายไปอย่างรวดเร็วราวกับกระแสน้ำที่ลดลง น้องแมลงสาบ ตัวลัวหันกลับไป ก็พบกับควางซางที่กำลังถือขวานกระดูกขนาดใหญ่อยู่ไม่ไกลนักกำลังจ้องเขม็งไปทางมังกรกระดูกตัวนั้นเพื่อเตรียมการป้องกัน นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย ในขณะที่มองไปยังมังกรโครงกระดูกใหญ่ตัวนั้น แววตาของควางซางก็ฉายแววเคร่งเครียดออกมา นี่มันเป็นกระดูกของเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้น ถูกคนใช้วิธีการไหนก็ไม่รู้ทำให้มันกลายเป็นแบบนี้ ระวัง เจ้านี่มันไม่มีวันตาย ตัวลัวสูดลมหายใจเข้าลึกๆจากนั้นก็พูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า เราลองมาหมดแล้ว ตัดหัวตัดแขน ลำตัวก็ไม่เป็นผล เจ้านี่มันไม่มีจุดอ่อนเลย ฮะ อะไรกัน เมื่อได้ยินคำพูดของตัวลัว ในตาของฮวางซางก็ฉายแววเคร่งขรึมออกมาพร้อมกับถามขึ้นในใจว่า ระบบ คุณรู้ไหมว่านี่มันตัวอะไร
ดูเหมือนกับการใช้เวทมนต์วิญญาณ วิชาลับแห่งผู้วิเศษ หรือไม่ก็เวทมนต์ดำบางอย่าง สร้างหุ่นเชิดโครงกระดูกนี้ขึ้นมา เพราะร่างเดิมของหุ่นเชิดโครงกระดูกตัวนี้ได้ตายไปแล้ว ดังนั้น จึงไม่มีจุดอ่อนแต่อย่างใด ถ้าอยากทำลายพวกมัน ทำได้แค่เพียงเผา หรือไม่ ก็ทำลายพลังภายในร่างกายของพวกมันเท่านั้น
บัดซบเอ้ย เจ้านี่รับมือยากยิ่งกว่าซอมบี้อีกเหรอเนี่ย เมื่อได้ยินคำพูดของระบบฮวางซางก็รู้สึกเคร่งเครียดขึ้นมาในใจ มังกรกระดูกที่มีรูปร่างใหญ่มหาศาลขนาดนี้ ถ้าหากคิดจะเผาทิ้งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ในตอนนั้นเอง มังกรกระดูกตัวนั้นก็ส่งเสียงคำรามดังกึกก้องออกมาอีกครั้ง จากนั้นก็เปลี่ยนทิศทาง หางยาวๆของมันก็ฟาดใส่ฮวางซางอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ เฮ้ย เร็วมาก ในขณะที่มองไปยังหางยาวของมังกรกระดูกที่กวาดเข้ามาด้วยความเร็วนั้น รูม่านตาของฮวางซางก็หดลงในทันที จากนั้นก็กวัดแกว่งขวานกระดูกขนาดใหญ่ในมือขึ้นมาแล้วสับไปบนหางยาวของมังกรกระดูกตัวนั้นอย่างโหดเหี้ยม วินาทีต่อจากนั้น เสียงระเบิดก็ดังขึ้นอย่างรุนแรงถึงขีดสุดฮวางซางตัวสั่นสะท้านไปทั่วร่างกายเมื่อถูกเจ้ามังกรกระดูกโจมตีจนลอยออกไป หลังจากนั้นก็ชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่อย่างโหดเหี้ยม ส่งผลให้ต้นไม้ใหญ่นั้นหักโค่นลงมาทันที ถึงแม้ว่าเขาจะผสานเข้ากับแกนพลังเหล่านั้นจนทำให้ศักยภาพเพิ่มขึ้นแล้วก็ตาม แต่ศักยภาพของมังกรกระดูกตัวนี้กลับแข็งแกร่งมากยิ่งกว่าตอนที่มีชีวิตซะอีก ดังนั้น ภายใต้การต่อสู้แบบปะทะกันซึ่งหน้าแบบนี้ มันย่อมไม่เป็นผลดีต่อตัวเขาแต่อย่างใด หลังจากที่กวาดฮวางซางจนลอยออกไปแล้ว เจ้ามังกรกระดูกตัวนั้นก็ไม่ได้โจมตีเข้าอีกครั้ง แต่กลับยกกรงเล็บขนาดใหญ่ขึ้นมา แล้วเหยียบย่ำลงไปที่ตัวลั่วอย่างโหดเหี้ยม มันต้องการฆ่าตัวลั่ว นี่เป็นหน้าที่เดียวของมัน